สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy แฟนๆวอลเลย์บอลสงสัยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนุศราต้อมคำนะคะ โพสต์ปริศนาฟาดแฟนลูกยางทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ นุศราต้อมคำมือเซตซูเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ โพสต์ถึงติ่งแฟนลูกยางไทยบางส่วนนะคะ ย้ำว่าบางส่วน หลังแสดงพฤติกรรมไม่สมควรค่ะ โดยวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ซาร่านุศราต้อมคำ มือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทย ออกมาโพสต์ผ่านทางเทรด ประเด็นที่มีแฟนลูกยางบางส่วนแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวนะคะ ระบุว่าต้องเป็นคนแบบไหนถึง ดี เอ็ม ไปถามทีม ล้ำเส้นไปละ ทั้งนี้นะคะ แฟนวอลเลย์บอลไทยส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าแฟนลูกยาง direct message หรือว่าส่งข้อความไปถามทางสโมสรใหม่ของนุศราต้อมคำที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ทั้งนี้นะคะ เอส เอ็น News ได้รายงานว่านุศราต้อมคำมือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทย เตรียมลงเล่นให้กับซานดิเอโกในศึก ยู เอส เอ Pro Volleyball ลีกอาชีพใหม่ของอเมริกาค่ะ ได้เปิดตัวโลโก้ทีมอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่นุศราต้อมคำจะออกมาโพสต์อะไรแบบนี้นะคะ แสดงว่าเธอเนี่ยต้องเหลืออดจริงๆนะคะ เลยออกมาโพสต์แบบนี้สำหรับแฟนๆลูกยางบางกลุ่มหรือว่าบางคนที่เธอโพสต์ถึงเนี่ยนะคะ ก็ต้องพิจารณาพฤติกรรมของตัวเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะคะ ทางสโมสรเนี่ยเขาก็ต้องปิดเป็นความลับไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนักกีฬาแต่ละคนนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าแฟนลูกยางทำแบบนี้นะคะ มันก็มีผลต่อตัวนักกีฬาด้วยนะคะ นักกีฬาเขาจะใช้ชีวิตอย่างลำบากเอานะคะ ยังไงก็ต้องเห็นใจนักกีฬาเขาด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างหลังจากที่ได้รับฟังรับชมข่าวนี้แล้ว ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าพร้อมกับข่าวสารในวงการวอลเลย์บอลไทยของเราค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ